สัปดาห์ดวงดี
สัปดาห์ดวงดีนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรนะครับ การงานการเงินความรักและเลขแห่งมงคลเลขเด็ดนะครับ เรามาดูกันที่วันจันทร์กันเลยนะครับ วันจันทร์ได้ไพ่เด็กถือดาบ เด็กถือดาบปกติโดยความหมาย แปลว่าการงานในบริวารที่ขาด บริวารที่ ต้อง เคลียร์ปัญหาที่ไม่ดีออกจาก งาน และกำลังเริ่มปัญหา ใหม่เข้ามาไหม ไม่ครับ แปลว่าส่วนใหญ่ปัญหาของคุณคือ คุณแค่ขาดบริวาร ถ้าคุณได้บริวารเข้ามา แปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งส่งเสริมในเรื่องของการงาน ในลักษณะของงานนะครับ เขาบอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับวิศวกรทั้งหมด สถาปัตย์ทั้งหมด communication ทั้งหมด ไอ ที ทั้งหมดจะยิ่งมั่นคงมากขึ้นนะครับ ในธุรกิจภาครวมส่วนตัวคืออาหารนะครับ คือแฟชั่นนะครับ และคือ ตำแหน่งของ beauty spa ได้นะครับ รวมถึงความสวยความงามที่เกี่ยวกับจิวเวลรี่เครื่องประดับครับนะครับ ในลักษณะในเรื่องของการเงินหมายถึงกำลังก่อร่างสร้างตัวในการผ่อนบ้านผ่อนรถจนมีความมั่นคงประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นครับ ในเรื่องของความรักแปลว่าตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียวนะครับ มีความสุขมากกว่าจะมีความรัก หรือต้องใช้คำว่า ประสบการณ์ความรักผ่านมาแล้ว จึงทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค้นหาตัวเองในความรักยังไม่พร้อมที่จะมีความรักและคู่ครองครับ ในเรื่องของเลขมงคลนะครับ เด็กถือดาบมีความเกี่ยวข้อง กับเลข หนึ่งเลขหนึ่งนะครับ ซึ่งหมายถึงหนึ่งแปดและหนึ่งหนึ่ง สามตัวก็คือหนึ่งหนึ่งแปดครับ คนวันนี้ครับ โอเค คนวันอังคารครับได้ไพ่ หกกระทาแปลว่าชัยชนะและความสำเร็จของการล่าอาณานิคม งานกำลังขยับขยายและใหญ่โตและเติบโตสวนกระแสต่อเศรษฐกิจ ใครไม่ดีเราดี ใครไม่ เปี้ยงไม่เด่นไม่โดดเด่นในคำพยากรณ์ของโชคชะตาของทางการงานธุรกิจคุณโดดเด่นและคุณสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของงานประจำอิสระ ธุรกิจ ศิลปิน ดารา entertainment ดวงเป็นของคุณนะครับ การเงินร่ำรวยมั่นคงเป็นเศรษฐีและถึงขั้นมีโอกาส ประสบความสำเร็จค่อนข้างมหาศาลในทางด้านการเงิน ในเรื่องของความรักแปลว่าสุขสมหวังตามความปรารถนาและความต้องการได้ดั่งใจได้คู่ที่มีความสุขสินเสมอกัน มีการวางแผนอนาคตอย่างชัดเจน เลขมงคลของคุณนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับเลขหก ซึ่งหมายถึง หกศูนย์ หกเก้า สามตัวก็คือหกศูนย์เก้าครับ โอเค มาดูคนวันพุธครับ ไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันและกลางคืนนะครับ ได้ไพ่สิบเหรียญ แปลว่าความมั่งมี มั่งคั่ง มั่นคง ร่ำรวยด้วยธุรกิจหรือมรดกจากการบริหารการจัดการต่อหรือเป็นระดับบริหาร ซี อี โอ นะครับการเป็นเจ้าของกิจการจะรวยเร็วและเติบโตเร็วภายในหนึ่งปีถึงสองปีนะครับในหน้าที่การงานโดยภาพรวมแปลว่าผู้ที่มีความโชคดีในทางการงานของคนวันนี้นะครับ ในเรื่องของการเงินแปลว่าต่อยอดในทุนธุรกิจ โชคลาภและคนอุปถัมภ์แปลว่าสุดยอดของคำว่ามหาเฮงและร่ำรวยนะครับในเรื่องของความรักแปลว่าโชคดีได้คู่ที่ต่อยอดในการส่งเสริมโชคชะตาในความคิด สนับสนุน ร่วมทุกข์ร่วมสุขนี่คือความโชคดีมาก Lucky Number ของคุณในเลขมงคลคือ เลขศูนย์ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สามตัวก็คือ ห้าศูนย์แปด ครับโอเคคนวันพฤหัสครับได้ไพ่เก้าดาบ นะครับเก้าดาบแปลว่าอารมณ์ความคิดความรู้สึก ที่วางแผนอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความแน่นอน นะครับและ สิ่งความเชื่อ สามารถสร้างความศรัทธากลับมานะครับไม่ว่าการจะทำอะไรก็ตามในด้านความเชื่อของโบราณจะประสบความสำเร็จ นะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นอาชีพที่ถูกจริตถูกโฉลกก็คือขายประกัน เซลล์ยาเซลล์เครื่องมือแพทย์ทางด้านสุขภาพนะครับรวมถึงถ้าไปถึงคำว่าเซลล์ที่เกี่ยวกับเครื่องดื่ม ก็ได้เหมือนกันนะและตรงข้ามก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับอาชีพความสวยความงามพวกศัลยกรรมและสปาจะดีนะครับในเรื่องของงานบ่งบอกถึงการเริ่มต้นงานใหม่การตกงานว่างงานจะกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งการเงินแปลว่าคิดทุกวัน ผลักดันทุกวันต้องการคำว่าร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยจนมีจุด ใต้สำนึกจุดจิตใต้สำนึกที่สำเร็จเพราะว่าแรงผลักดัน กลัวลำบากกลัวจนกลัวไม่เงินกลัวไม่มีเงินใช้ นี่คือจุดเปลี่ยนของคุณเรื่องการเงิน ความรักเลิกลาหย่าร้างสูญเสียผิดหวังแปลว่าทั้งคู่จะโสดและได้เจอคนที่เลิกลาหย่าร้างทั้งคู่คุณโสดเขาโสดมาเจอกันและสมหวังในความรักเลขมงคลมีความเกี่ยวข้องกับเลข เก้านะครับซึ่ง หมายถึงสี่เก้านับและเก้าเก้า สามตัวคือสี่เก้าเก้านะครับอ่ะมาดูคนวันศุกร์ครับ คนวันศุกร์ได้ไพ่ The Empress นะครับ The Empress เป็นไพ่ที่โชคดีเรื่องของการงานแปลว่าชาตรีอุปถัมภ์จากผู้หญิงคนที่เกิดวันนี้หยิบได้ นารีอุปถัมภ์เกิดจากผู้ชายที่หยิบได้ ไพ่ใบนี้นะครับเพราะไพ่ใบนี้แปลว่าดาวอุปถัมภ์เป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงดีหมดนะครับดวงอุปถัมภ์แปลว่าไปที่ไหนผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่สนับสนุนไปที่ไหนลูกค้า support นะฮะลูกน้อง support ไปที่ไหนครอบครัว support คู่รัก support คู่ครอง support นะครับนี่คือความโชคดีในทางการงานเรื่อง ดาวอุปถัมภ์ของคน นะครับของสถานะของ เขาเรียกว่ามี นก นกต้องมีขนคนต้องมีเพื่อนนะครับ ในขณะเดียวกันในเรื่องของการเงินแปลว่า ร่ำรวย เศรษฐี มหาเศรษฐีและถึงขั้นอภิมหาเศรษฐีด้านการเงินมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆรับเงินเข้ากระเป๋าอย่างแน่นอนความรักตกคำว่ามีข่าวดีและมีความโชคดีในความรักที่มีดาวสมบูรณ์ในคำว่าครอบครัวคู่รักคู่ครองและการมีบุตรมีทายาท เลขมงคลในเลขนำโชคเป็นเลขสาม ซึ่งหมายถึงสามสิบห้านะครับและสามสิบนะครับสามตัวคือศูนย์ ห้า สามครับ โอเคครับมาดูคนวันเสาร์กันครับ เจ็ดดาบแปลว่า entertainment ในเรื่องของความบันเทิงก็คือถ้าเป็นสายทางการงานแปลว่าการตลาดก็ได้นะครับเป็นเรื่องของ ที่เกี่ยวโยงกับคำว่างาน restaurant and pub งานกลางคืนงานอีเวนต์นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับคำว่าศิลปินดาราได้ทั้งหมดนะครับถ้าเป็นธุรกิจโดยภาครวมเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ อาหาร เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ service เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับซื้อมาขายไปเงินสดก็หมายถึงอาจจะเป็นนักลงทุนและนักเล่นหุ้นนะครับในเรื่องของการงานนะครับ ไพ่ในเรื่องของการเงินแปลว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และมีความคิดในการ หาเงิน นะครับมีเป้าหมายของชีวิตว่าหาได้สำเร็จ นะครับใช้ ไม่ต้องห่วงว่าใช้แน่นอนใช้เยอะแน่นอนแต่หาให้เยอะเนี่ย แปลว่าคุณเจ๋งมากเก่งมากนะครับในเรื่องของความรักแปลว่า รักแอบซ่อนปกปิดไม่เปิดเผยต้องระมัดระวังทำให้เกิดการเสื่อมเสียชื่อเสียงและทำให้เกิดปัญหาประเด็นทางสังคมได้ไม่ควร จะทำให้ความรักของคุณมีปัญหารักเดียวใจเดียวรักหนึ่งเดียวจะสมหวังในความรักอย่างแน่นอนถ้าคุณมีความรักสามเศร้าคุณมีความรักมากกว่าหนึ่งคุณมีความรักโลกสองใบคุณจะต้อง ยอมทำใจนะครับเลขมงคลของคุณมีความเกี่ยวข้องกับ เลขเจ็ด ซึ่งเจ็ดของคุณก็คือ เจ็ดห้านะครับ และ เจ็ดแปด สามตัวก็คือ แปด เจ็ด ห้านะครับอ่ะมาดูคนวันสุดท้ายนะครับคนวันอาทิตย์นะครับ คนอาทิตย์ได้ไพ่ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชค วัฏจักรแห่งโชคใครได้ไพ่นี้ดวงชะตาจะดีไปสิบปีข้างหน้างานดีเงินดีความรักดีชื่อเสียงดีโชคลาภดีใครมีรายได้ระดับต้นๆของหน้าที่การงานตั้งแต่หลักหมื่นห้า สองหมื่นถึงสามหมื่นภายในสามเดือนหกเดือนจะขึ้นไปถึงสิบเท่าเป็นแสนห้า สองแสน สามแสนอันนี้คือโชคดีมากไพ่ใบนี้แปลว่าวัฏจักรแห่งโชคหมุนกลับมาทำให้คุณหยิบต้องหยิบจับอะไรทำอะไรก็ราบรื่น นะครับซื้ออะไรก็มีความสุขนะครับลงทุนอะไรก็ได้กำไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคำว่าดวงเปิดอย่างชัดเจนในเรื่องของการเงินแปลว่าทรัพย์มรดกจากคนในครอบครัวที่จะโอนเข้าบัญชีคุณ โอนที่ให้คุณหรือถ้าเป็นมรดกหนี้คุณก็ต้องรับมรดกหนี้มาเคลียร์บริหารการจัดการให้หนี้สินหมดสิ้น ในเรื่องของความรักแปลว่าความโชคดีของความสมบูรณ์ของโชคชะตาไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนก็เป็นดิสนีย์ของคุณเป็นพรหมลิขิตของคุณทำให้คุณสมหวังในความรักและมั่นคงในคำว่า สถาบันครอบครัวนะครับในโชคลาภคุณมีความ เกี่ยวข้องโชคลาภ ที่มีเลข ศูนย์ ซึ่งศูนย์ที่ดังคือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สามตัวก็คือ หนึ่งศูนย์เก้าฟันธงครับจากผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ